สวัสดียามมื้อเช้าครับพ่อแม่พี่น้องครับ ครับเช้ามื้อนี้ผมก็อยู่ร้านค้านะครับร้านขายกับข้าวของบ้านหนองเสือกนะครับหน้าวัดนะครับ ก็ข้างร้านเตี๋ยวนี่ล่ะแต่ว่าผมบ่ทันได้มารีวิวร้านเตี๋ยวมื้อนี้ผมก็สิมาเบิ่งเพิ่นปิ้งไก่นะครับพี่น้อง ครับเราไปเบิ่งพร้อมกันเลยนะครับ ตอนนี้พ่อรัฐเพิ่นกำลังปิ้งไก่นะครับผมก็สิมาซื้อปิ้งไก่นำเพิ่นนี่ล่ะผมมาซื้อเกือบซุมื้อ อู้ปิ้งไก่ควันแบบคักเลย
มันมันจริง
บ่ได้นึ่งลูกชิ้นบ่
หนึ่งอยู่ครับหนึ่งหนึ่ง
บ่ เพิ่นนึ่งทางในบ่หรือสิเอามานึ่งนอก
แม่อันนั้นอยู่
อู้ยเบิ่งแบบเป็นแบบเป็นตาแซ่บควันมัน
แม่เตรียมอยู่พ่อเดียว
แมงวันครับพ่อแมงวันมาเบิ่งทางพี่ดีกว่า อันนี้สิเป็นร้านเตี๋ยวเดี๋ยวมื้อหน้าสิมาพาพี่น้องมาชมบรรยากาศร้านเตี๋ยวเนาะ เพิ่นก็ขายกับข้าวเนาะพวกตำบักหุ่งไปจั่งซี้ ตอนนี้ก็เช้าแฮงนะครับผมมา เบิ่งบรรยากาศเบิ่งพี่น้อง แดงเป็นตากินขนาด เบิ่งควันมัน นี่แม่นบ่อันปิ้งไส้กรอกอะที่เอามาปิ้ง เป็นไส้กรอก ซี พี
ทุกดูเว้ย
อันสุกมีอยู่หั่น นะ
เอออันสุกก็มีครับ
นี่แดงเป็นตากินขนาด
โอ้ย
นี่ล่ะเขาเอิ้นไก่ย่าง ก็อยู่หน้าวัดเด้อพี่น้อง อัน เอฟ ซี บ้านหนองเสือกก็ลองมาซื้อเบิ่งเด้อพี่น้องยามมื้อเช้า ครับข้างร้านเตี๋ยวนี่ล่ะผู้ใดบ่ทันเคยมา ผู้ใดบ่มีแนวกินกับกับข้าวยามมื้อ
ไอ้อัน
เออถุงเด้หมี
เช้า ยามเที่ยง ก็มาซื้อ
มันมีแต่แนวนี้
หมีเอาถุงมาเบิ่ง
เป็นตาแซ่บ
อันนี้ไส้กรอก
มันบ่มีอันนั้นเนาะ ปีละสามสิบบ่มีบ่
บ่มีแต่ไม้ละสิบ
แฮ่งดีตัวเอาสามใหม่
เออ
ประหยัดดีเนาะ
เออ
<laughs> ประหยัดดี
บ่เขาสั่งว่า
มันบ่มีนี่ถ้ามีส่วนมากมันก็ขายบ่ได้หรอก
โอเค
มันแพงคนก็บ่ค่อยกิน บ่คือในเมือง อันนี้ไม้ละสิบนี่ล่ะพอดีเลย
อยู่ในเมืองแพงปานใดก็ได้ซื้อ
แม่นอยู่ คนขายของ
โคตรลำอยู่บ่หั่น
มีกับข้าวเพิ่นก็ขายอีหยังเนี่ยเกาะตำบักหุ่งบ่
ตำบักหุ่ง
ตำกล้วยตานี
บ่มีกล้วยตานี
แล้วแต่มื้อ
กล้วยตานีแล้วแต่
แล้วก็ขายอีหยังอีกซ้ำนี่แม่นบ่
แกงใส่
เออน้ำแข็งใส
สามสิบเนาะ
อืม
โอ้แบบเป็นตา หอมดี ของพ่อรัฐปลูกมันแล้วล่ะบ่
แล้วเราลูกเขาเหนือ
หอมดีมีปิ้งตับ
เหลือนั่นเหลือทงใต้ เพราะท่านได้ปลูก เออเครื่องใน
แล้วก็เพิ่นก็ขายหนึ่งลูกชิ้นนำนะครับพี่น้อง โอ้ควร บ่อนที่ผมอยู่นะครับก็หน้าวัดเลยพี่น้อง เอฟ ซี บ้านหนองเสือกผู้ใดบ่ทันจักว่าเพิ่นเปิดร้านขายกับข้าวก็ลองมาเบิ่งหน้าวัดเลยพี่น้องใต้ร้านเตี๋ยว มันสิเห็นบ้านหลังแบบคล้ายๆบ้านของอันนั้นโนบิตะนั่นนะพี่น้อง แบบบ้านโนบิตะเลย <laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงกว่านะครับพี่น้องผมก็มาเช้าโพด เพราะว่ามา อันนั้นเบิ่งบรรยากาศเพิ่นปิ้งนะครับพี่น้อง นี่ล่ะก็อยู่บ้านหนองเสือกนั่นล่ะมื้อนี้ก็มื้อวานก็ฝนตกนะครับพี่น้องเบิ่งเห็นบ่น้ำขังอยู่หั่นฝนตก โอ้ มีมึงบ่คิดสิเฮ็ดคอนเทนต์หยังเลยบ่มี ช่องมึงมันบ่เปิดสร้างรายได้ได้ง่ายเด้ถ้ามึงบ่เฮ็ด
บ่มีบ่มีคอนเทนต์หยังคืนเลย
เฮ็ดไปโลดว่าแต่มันเป็นวิดีโอ ฝนตกซื่อๆเขาก็ยังเข้ามาเบิ่งมึงคิดเบิ่งติ เขาเบิ่งเบิดเดะ
บ่จากเนาะคอนเทนต์มันบ่ผมบ่รู้
โอ้ ห่อเหลืองงามอีหลี
ว่าจะเอารถไปล้าง
นี่ล้างแล้วบ่อันใดอาทิตย์หนึ่งเปื้อนคือเก่าฝนมันตก
มีแต่ขี้ตม ฝนตก ไปเอารถไปล้าง
คือยังคิดหาคอนเทนต์อยู่ว่าสิเฮ็ดคอนเทนต์หยังหั้นนะหรือสิกินยำบักม่วงบ่มื้อนี้อิหยังจั่งซี้นะสิกินยำบักม่วงหั้นล่ะแต่ว่าก็กินซุมื้อ กินซุมื้อยำบัก บ่แม่นยำหรอกกินกับแจ่วแต่ว่ามื้อนี้สิยำกินใส่น้ำปลาแดกต้มหั้นนะหมี ใส่กรอกใส่กรอก
ว่าอยู่บ้านบ่ได้ถ่ายคลิปเลย
ถ่ายขึ้นแนวถ่ายถ่าย ถ่ายอิหยังจั่งซี้บริชมบริเวณวัดเพราะมันคนละคอนเทนต์กับของกูเนาะมันก็ยากอยู่ เพราะว่าของช่องมึงมันสิเป็นพวกเกี่ยวกับสร้างสรรค์เนาะเกี่ยวกับไปเที่ยวจั่งซี้ ช่องของกูมันสิเป็นเบิดซุอย่างบ่รวมหยัง
แล้วบัดนี้มันบ่ได้
เฮ็ดไปโลดแล้วของกูเอาไว้เบิ่งเอง
แล้วบัดนี้มันบ่ได้ไปหล่อแต่มัน ก็บ่ได้ไปไส
ของกูแบบว่าเฮ็ดเอาไว้เบิ่งเองนำเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็บ่บังคับผู้ติดตามคือกันนั่นละบ่บังคับ ถ้าดารามาเปิดช่อง YouTube กว่าหมื่นหนึ่งบ่แม่นติดตามเป็นหมื่นหมดจังเนาะมีเนาะ <laughs> เขาดังเด้ ของเขาซ้ำสิได้เป็นไอดอลคนโดน มีมึงวางแผนไว้อยู่บ่มึงจบมามึงสิเฮ็ดงานหยัง หรือมันบ่แน่อนาคตเนาะ
บ่แน่
มันบ่คิดมันคิดบ่ออกอีหลีถ้างานยังเปิดก็จั่งลองไปเนาะ ของกูตอนนี้ก็ ยังก้ำกึ่งอยู่แต่ว่าความรู้สึกตอนนี้คือบ่อยากเรียนแค่นั้นล่ะความรู้สึกตอนนี้
มันขาด
มันค้านเฮ็ดเวียกแล้วมันก็อยากก็อยากนอนน่ะนะบ่อยากอ่านหนังสือบ่อยากเฮ็ดหยังหั้นนะ นังมื้อว่างก็บ่อ่านได้บัดนี้ก็เล่นโทรศัพท์
แฮ่งอยู่โดนๆแฮ่ง
โทษเจ้าของเองนี่ล่ะ
แฮ่งมาเรียนออนไลน์แฮ่งขาดเลยบัดนี้
แม่นอยู่ แต่ว่าตอนไปฝึกสอนอาจสิมีความรู้สึกความเป็นครูก็อยากเป็นได้ได้มันเปลี่ยนอยู่ตลอดความคิดเราเดสุกแล้ว
ประมาณนึง
ความรู้สึกคนมันเปลี่ยนตลอดเนาะมีก็ย้อนคนเขาเลิกกันเนาะพวกเขาคบกันนะเป็นสี่ห้าปี
ว่าไปอีกล่ะลูก <laughs>
เด้อืม นี่ข้อยสิเอาใหม่นี่
อืม
นำ
เออ มันใหญ่เนาะไม่นี่
อืมมันใหญ่
<laughs>
กูบ่กินข้าว
ได้ได้ได้
ข้าวแลงมามื้อที่แปดละมีรวมกับมื้อคืน
กินทุกมื้อ
กูก็จ่อยลงอยู่ระดับหนึ่ง โอเคปิดคลิปดีกว่า ครับสำหรับเช้ามื้อนี้ กาลาไปก่อนนะครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมขอบคุณที่ติดตามกับ เอฟ ซี เอฟ ซี บ้านหนองเสือกนะครับอย่าลืมมาอุดหนุนเพิ่นนะครับใต้ร้านเตี๋ยวนี่ล่ะพี่น้องลองมาเบิ่งครับผู้ใดบ่มีกับข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงลองมานะครับก็สิมีพวกตำกล้วยตานีตำบักหุ่งนะครับครับพี่น้องคลิปนี้ลาไปก่อนครับดูแลสุขภาพดีๆครับโควิดยังระบาดคือเก่าไปไสมาไสใส่หน้ากากอนามัยนะครับครับพี่น้องลาไปก่อนครับขอบคุณครับ